บันทึกคำสั่งเซลล์ และบันทึกแห่งฟ้า ยุคพลังงานใหม่มิติห้า ฉันคือแสง ฉันคือพระเจ้า ฉันเป็นอิสระจากกรรมทั้งปวง เราทุกคนบรรลุอยู่แล้ว เป็นอยู่แล้ว ตลอดมาและตลอดไป เราคือพระเจ้า คือพระผู้สร้าง ผู้สร้างจักรวาลภายในของตัวเราเอง เมื่อเราเปลี่ยน จักรวาลภายในของเราก็เปลี่ยน โลกหรือจักรวาลภายนอกก็เปลี่ยนตาม จิตเราเสกได้ทุกประการ เมื่อใดที่เรามีความมั่นใจ วางใจในความเป็นพระเจ้า หรือพระผู้สร้างในตนเอง ท่ามกลางสติ ความรู้สึกตัว อันบริสุทธิ์ สมดุล ผ่องใส บันทึกคำสั่งเซลล์ใหม่ และบันทึกแห่งฟ้านี้ จึงเป็นการเสก ที่เราเต็มเปี่ยมด้วยสติ ความรู้สึกตัว ในร่องพลังงานที่บริสุทธิ์สมดุล ณ จิตปัจจุบัน ที่เราวางใจในตนเอง วางใจจักรวาล การเสกจิตที่สำเร็จสมปรารถนาได้เร็วก็คือ การที่เรารู้สึกว่า เราเป็นพระผู้สร้าง จงเป็นไปเลย จงเชื่อว่าเราเป็น จงวางใจในตนเอง วางใจในจักรวาล เราทุกคนคือพระผู้สร้าง ผู้ออกแบบโลกและชีวิต ด้วยตัวของเราเอง ด้วยพิมพ์เขียวใหม่ ในมิติที่ห้า บันทึกแห่งฟ้า ในยุคพลังงานใหม่มิติห้านี้ ฉันจึงอนุญาตให้ตนเอง มีจิตวิญญาณอิสระ เต็มเปี่ยมด้วยรักไร้เงื่อนไข โดยไม่หวังผลตอบแทน มีความกตัญญู สำนึกรู้คุณอยู่ภายใน รับผิดชอบชีวิตตนเองได้ มีความสุข สมบูรณ์ เต็มเปี่ยม มีความมั่งคั่งบริบูรณ์ มีความสำเร็จทุกประการ ฉันอนุญาตให้ตนเองสว่างไสว เปล่งประกาย เปล่งแสงอย่างยิ่งใหญ่ ไร้ขีดจำกัด ให้เหนือกว่าที่ฉันเคยเป็น ให้ฉันทำความดีออกไปอย่างเป็นอิสระ เป็นตัวของตัวเองอย่างมีความสุข มีความเบิกบาน มีพลัง มีความสงบสันติสุข ฉันอนุญาตให้ตนเองทำความดีออกไป อย่างไร้เงื่อนไข อย่างเป็นอิสระ อย่างที่ไม่คาดหวังอะไรเลย ฉันอนุญาตให้ตนเอง มีความรักที่บริสุทธิ์ไร้กาลเวลา ใช้ชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ไร้อัตตา เต็มเปี่ยมด้วยความสุขความเบิกบานทุกขณะจิต อย่างไร้เงื่อนไข เป็นพลังแห่งความรักที่ส่องแสงอยู่ตลอดเวลา เป็นพลังแห่งพระผู้สร้าง ที่จักรวาลส่งให้ฉันตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ปลดปล่อยดวงจิตตนเองและผู้อื่น สู่อิสรภาพอย่างไร้ขีดจำกัด และเป็นพลังที่อยู่เหนือความคาดหมาย รวมเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อกลับบ้าน กลับสู่ดินแดนแห่งความรักของพระเจ้า ฉันอนุญาตให้ตนเอง แผ่แสงแห่งความรักและความอบอุ่น โดยอัตโนมัติ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้าง กับ Higher Self กับตัวตนทุกมิติของฉัน และล้อมรวมกับสรรพชีวิตในจักรวาล ฉันคือนิรันดร์ ฉันคือแสง ฉันคือพระเจ้า ฉันเป็นอิสระจากกรรมทั้งปวง ฉันคือความรัก ฉันคือเวทมนต์ ฉันคือผู้สร้างสรรค์ ฉันมีพลัง ฉันรักเธอ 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 และรักของฉัน เป็นอมตะนิรันดร์